แฟนทิ้งเศร้าเสียใจนะคะ สวัสดีค่ะหนุ่มๆพบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับก้อยนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนะคะ ถึงวิธีการดึงตัวเองออกจากความทุกข์ความเศร้าความเหงานะคะ เชื่อว่าหนุ่มๆหลายคนคงพบเจอปัญหาแบบนี้นะคะ โดนแฟนทิ้งนะคะ โดนแฟนนอกใจ วิธีการดึงตัวเองออกจากความทุกข์ความเศร้านะคะ ก็คือ หนึ่งเลยนะคะ พยายามอย่าอยู่คนเดียวนะคะ พยายามเข้าหากลุ่มเพื่อนฝูงญาติพี่น้องพ่อแม่นะคะ เพราะว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยทำให้เราคิดหมกมุ่นนะคะ วกวนหาทางออกไม่เจอนะคะ ถ้าเราเข้ากลุ่มคนนะคะเพื่อนฝูงพี่น้องนะคะพ่อแม่นะคะ ให้เราเปิดปากพูดคุยนะคะ การเปิดปากพูดคุยเนี่ย จะเป็นการระบายความรู้สึก ของเราให้รู้สึกโล่งโปร่งเมื่อเรารู้สึกโล่งโปร่งแล้วเราก็สามารถจะรับพลังงานบวกเข้ามาใหม่ได้นะคะ เพราะว่าในกลุ่มเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้อง เขามีประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกันไปนะคะให้เราเปิดปากพูด แล้วเราก็จะได้รับแนวคิดหรือวิธีการแก้ไขปัญหากลับมานะคะ ให้เรามาคิดมาไต่ตองว่า ประสบการณ์คนนี้กับคนนี้นะคะ เจอมาอย่างนี้อย่างนี้ แล้วมันมาประยุกต์ใช้กับปัญหาของเราได้ยังไงนะคะ ให้เรารู้จักพูดคุยแล้วก็เปิดปากแล้วก็รับแนวความคิดใหม่นั่นเองนะคะ วิธีที่2ก็คือพยายามทำงานให้มากขึ้นทำงานให้หนักขึ้นอย่าปล่อยให้ตัวเองมีเวลาว่างนะคะ หรือว่างจากงานก็ทำกิจกรรมที่เราชอบนะคะ อย่างเช่น ออกกำลังกายนะคะ ดู ตลกนะคะ ดูเกมโชว์ที่เราชอบนะคะทำให้เราหัวเราะทำให้เราอารมณ์ดีนะคะ อย่าไปฟังเพลงนะคะ เพราะว่าเนื้อหาของเพลงในบางท่อนบางตอนอาจจะแทงใจดำของเราก็ได้นะคะทำให้เราซึมเข้าไปอีกนะ ช่วงที่เราเสียใจหรือเศร้าหรือเหงาเนี่ยอย่าเพิ่งไปฟังเพลงนะคะถ้ารอให้เราสภาพจิตใจดีก่อนให้เราสภาพจิตใจแข็งแรงก่อนค่อยกลับไปฟังเพลงนะคะ แล้วก็วิธีที่3คือ รีบสำรวจตัวเองเลยนะคะ รีบกลับมารักตัวเองเลย สำรวจตัวเองด่วนเลยนะคะ ว่าตัวเองเป็นยังไงสภาพดูได้ไหมนะคะ เสื่อมโทรมหรือดูดีนะคะ ถ้าเสื่อมโทรมรีบปรับปรุงตัวเองเลยนะคะทำให้ตัวเองดูดีนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ มีรอยยิ้มนะคะ ยิ้มร่าเริงยิ้มแจ่มใส ยิ้มแบบคนมีความสุขนะคะ อย่าไปนั่งเศร้า อย่าไปทำเป็นเสียดาย อย่าไปหมดอะไรตายอยากนะคะ ทำให้คนที่มันทิ้งเราไปหันกลับมามองเราด้วยความเสียดายนะคะ ไม่ใช่ตัวเองมอซอทำตัวเองเศร้าๆนะคะ เหมือนเราไม่มีคุณค่า เดี๋ยวไอ้คนที่มันทิ้งเราไปหันมามองกลับมาด้วยความสมเพชอย่างนั้นไม่เอานะคะ ต้องทำให้ตัวเองแข็งแรงนะคะทำให้ตัวเองมีคุณค่าทำให้เขาเสียดายเรานะคะ เนี่ยวิธีการ ดึงตัวเองออกจากความทุกข์นะคะ คือทำตัวเองให้แข็งแรงแล้วก็มีคุณค่าในตัวเองค่ะ แล้วสิ่งดีๆ พลังงานดีๆ คนดีๆ ก็จะเดินเข้ามาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งไล่ตามจับนะคะ เราเป็นเรานะคะ คนดีๆเขาก็จะมองเห็นคุณค่าในตัวเรานั่นเองนะคะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหนุ่มๆนะคะเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่ในตอนนี้นะคะแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะคิดถึงทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ